วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ฟีฟ่า Ranking นะครับของทีมฟุตบอลหญิงนะครับ ทีมชาติไทยกันนะครับผม เดี๋ยวมาดู 10 อันดับแรกของโลกกันก่อนนะครับผม อันดับที่ 10 นะครับก็ได้แก่เกาหลีเหนือนะครับผม อันดับที่ 9 ของโลกนะครับได้แก่บราซิลนะครับ อันดับที่ 8 นะครับได้แก่อังกฤษนะครับ อันดับที่ 7 นะครับได้แก่สเปนนะครับผม อันดับที่ 6 ของโลกนะครับได้แก่แคนาดานะครับ อันดับที่ 5 ของโลกนะครับได้แก่เยอรมนีนะครับ อันดับที่ 4 นะครับได้แก่เนเธอร์แลนด์นะครับ อันดับที่ 3 นะครับได้แก่ฝรั่งเศสนะครับ อันดับที่ 2 นะครับได้แก่สวีเดนนะครับผม แล้วก็อันดับที่ 1 ของโลกนะครับของเราก็คือสหรัฐอเมริกานะครับผม คราวนี้เรามาต่อกันที่โซนเอเชียกันบ้างนะครับผม อันดับ 1 ของเอเชียนะครับก็คือเกาหลีเหนือนะครับอยู่อันดับที่ 10 ของโลกนะครับ อันดับที่ 2 ของเอเชียนะครับได้แก่ออสเตรเลียนะครับอยู่อันดับที่ 12 ของโลกนะครับ อันดับที่ 3 นะครับของเอเชียได้แก่ญี่ปุ่นนะครับอยู่อันดับที่ 13 ของโลกนะครับ ส่วนเวียดนามนะครับอยู่อันดับ 32 ของโลกนะครับ อันดับ 6 ในทวีปเอเชียนะครับ ส่วนทีมชาติไทยนะครับอยู่อันดับ 43 ของโลกนะครับ อยู่อันดับ 8 นะครับของทวีปเอเชียนะครับผม โดยเวียดนามกับไทยนะครับ อันดับไม่ขยับทั้งคู่นะครับ ส่วนฟิลิปปินส์นะครับ รั้งอันดับ 53 ของโลกนะครับ อันดับ 11 ของเอเชียนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย